ครับเพื่อนๆครับ วันนี้หลังจากที่ เสร็จจากงานจาก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับ ขับรถกลับมาก็พบกับวัดแห่งนี้นะครับ คือวัด บรมพุทธารามนะครับบรมพุทธาราม ซึ่งเป็น วัดเก่าแก่นะครับประจำกรุงศรีอยุธยานะครับ ประวัติความเป็นมาคร่าวๆของวัดนี้นะครับก็สร้างมาตั้งแต่สมัยของ พระเพทราชานะครับซึ่งเป็น พระองค์ก็เป็น พระมหากษัตริย์นะครับต้นราชวงศ์พลูหลวงนั่นเองนะครับ พระเพทราชาพระองค์นี้นะครับบริเวณที่สร้างนี้เรียกว่าชุมชน บ้านดินสอว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งเป็นบ้านเดิมนะครับของพระเพทราชานั่นเอง นะครับ บ้านเดิมของพระองค์นะครับและก็ได้สร้างวัดนี้ขึ้นมานะครับชื่อ วัดบรม พุทธารามนะครับบรมพุทธาราม ก็มีความสวยงามอย่างที่เห็นตามภาพนี้นะครับ ครับนี่แหละครับคือบริเวณวัด นะครับ วัดแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ ใกล้กับคลองจะไกนะครับคลองจะไกนี้อยู่ ด้านหลังของวัดนี่นะครับอยู่ติดวัดนี่แหละ ก็มีอาคารตัวอาคารเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างก็มีพระอุโบสถนะครับแล้วก็มี พระวิหารนะครับ วิหารนะครับสองที่ด้วยกันนอกจากนั้นก็เป็นเจดีย์ นะครับเจดีย์ทรงข้าวโพด ครับ นี่แหละครับมีเจดีย์อยู่3องค์ด้วยกัน นะครับ3องค์ด้วยกัน ครับเพื่อนๆครับ ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือ โบราณสถานนะครับและโบราณวัตถุ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองครับ นี่เป็นบริเวณสะพานนะครับสะพานข้ามคลองอันนี้แหละนะครับ นี่คือลักษณะของการก่อสร้าง สะพานในสมัยโบราณนะครับสมัยกรุงศรีอยุธยา ครับนี่แหละครับคือการ สร้างสะพานนะครับ ครับก็เป็นการก่ออิฐถือปูนนะครับ เป็นอิฐ สมัยโบราณนะครับ อิฐสมัยโบราณนี้เป็นอิฐแดงนะครับ ที่ ได้จากการเผา นะครับเป็นอิฐเผา มีขนาดใหญ่กว่าอิฐปัจจุบันนี้นะครับสำหรับอิฐในสมัยโบราณ ครับนี่ก็เป็นทางเดินครับ เป็นสะพาน ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นเองครับ ก็ยัง คงแข็งแรงนะครับใช้การได้ ยังใช้เป็นสะพานได้ปัจจุบันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นเจดีย์นะครับ ก็เป็นลักษณะเดียวกัน <coughs> คือเป็นเจดีย์ที่ก่ออิฐถือปูน นะครับนี่คือปูนสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ครับก็ยังมีความแข็งแรงอยู่นะครับ คล้ายๆกับปูนซีเมนต์สมัยปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของคนสมัยโบราณนะครับ ก็รูปทรงทางสถาปัตยกรรม ดูแล้วก็ไม่ได้มีความ ด้อยค่าไปกว่า งานช่างในสมัยปัจจุบันนี้แต่อย่างใดนะครับ นี่ก็เป็นพระปรางอีกองค์หนึ่ง นี่เป็นเขาเรียกว่าเจดีย์ทรงปรางนะครับ อดีตนั้นนะครับ ก็ มีการก่อสร้าง ถาวรวัตถุไว้มากนะครับเพราะว่ากรุงศรีอยุธยานั้น ได้ชื่อว่าเป็นเมือง ที่มีความ เจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมมายาวนานประมาณ400กว่าปีเศษนะครับเป็นราชธานีของไทย นี่คือส่วน ของบริเวณพระปรางนะครับที่ก่ออิฐถือปูน ปัจจุบันนี้นะครับในส่วนที่ ยังคง สภาพเดิม อยู่ได้พอสมควรทีเดียวนะครับ ครับนี่ก็น่าจะเป็นอาคารวิหารอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็น พระอุโบสถนะครับหลังใหญ่ พอสมควรทีเดียว ครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณพระอุโบสถนะครับ มีพระพุทธรูปเดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระพุทธรูปกันสักนิดหนึ่ง พระพุทธรูปองค์ใหญ่ซึ่งเป็นพระประธาน ตั้งอยู่ในพระอุโบสถนะครับ นี่นะครับพระพุทธรูป ศิลปะของ กรุงศรีอยุธยาครับบริเวณพระอุโบสถนี้ก็กว้างขวางพอสมควรนะครับ ก็ ไม่แพ้พระอุโบสถในสมัยปัจจุบันนี้นะครับ มีความกว้างขวาง มีพระประธานองค์ใหญ่ ครับ ฝนตกครับเพื่อนๆ ครับก็ ไหว้พระนะครับอธิษฐานจิตสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ คนไทยกับ วัดนี่นะครับคนไทยกับ พระพุทธรูปนะครับคนไทยกับพระศาสนาเนี่ยนะครับเป็นของคู่กันนะครับ มีคนไทยที่ไหนก็ต้องมีพุทธศาสนาที่นั่นมีวัดที่นั่น เอาละครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงแต่สิ่งที่ดีงาม นะครับ คุณพระรัตนตรัยนะครับ ทำจิตใจให้สงบ สักครู่หนึ่งครับเพื่อนๆครับ ครับได้กราบพระแล้วก็สบายใจ เสียดายพื้นค่อนข้างชื้นแฉะนะครับเนื่องจากฝนตกนั่นเอง ครับก็นี่คือหลวงพ่อนะครับที่ อยู่ในพระอุโบสถนะครับเป็นศิลปะ สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับสังเกตดูพระพักตร์ของ พระพุทธรูปแล้วนะครับ เต็มไปด้วยความอิ่มเอิบ นะครับมีเป็นศิลปะที่งดงามทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นศิลปะเชิงช่างในสมัยกรุงศรีอยุธยา คนสมัยโบราณนั้นนะครับ มีความละเอียดอ่อนมีความพิถีพิถัน <coughs> นะครับ มีจิตใจที่เป็นศิลปะ นะครับขั้นสูงทีเดียว ครับ เราก็ได้กราบพระแล้วก็จะได้เดินทาง กลับบ้านครับ ครับเพื่อนๆครับ หลังจากไหว้พระเสร็จแล้วนะครับก่อนจะเดินทางกลับนี่เราก็มาดูประวัติของวัดนี้สักนิดหนึ่ง วัดบรมพุทธารามนี่นะครับ เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ โดยผู้ที่สร้างก็คือพระเพทราชาต้นราชวงศ์บ้านพลูหลวงนั่นเองนะครับบริเวณที่สร้างนี้ก็เป็นบ้านเดิมของท่าน นะครับสำหรับวัดบรมพุทธารามนี้นะครับก็ประดิษฐานพุทธรูปสำคัญ จุดที่ผมได้เข้าไปกราบไหว้ในพระอุโบสถนั่นเองนะครับ ก็เป็น พระพุทธรูปที่ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเนื่องจากว่าเป็นพระพุทธรูปที่สร้างพร้อมกับพระอุโบสถนั่นเอง ประดิษฐานมาตั้งแต่สมัยพระเพทราชาแล้วนะครับ น่าเสียดายว่าไม่มีชื่อนะครับ เรียกว่าพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระพุทธรูปนะครับท่านมีชื่อว่ากระไรนะครับแต่ว่าประวัติคร่าวๆนั้นเขาบอกว่านะครับในเศียรของพระพุทธรูปนั้น บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็สำคัญเลยทีเดียวครับ ครับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมนะครับแวะเวียนไปกราบสักการะบูชากันนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ากรุงศรีอยุธยาของเรานั้น มีความเจริญยั่งยืนนะครับถึง 417 ปีนะครับมีราชวงศ์ต่างๆ ถึง 5 ราชวงศ์ด้วยกัน นะครับและนอกจากนั้น ก็ยังมีพระมหากษัตริย์ปกครองกรุงศรีอยุธยานี้ ถึง 33 พระองค์ด้วยกันนะครับ ครับราชวงศ์แรกก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับก็คือราชวงศ์ อู่ทอง นะครับ